ผมเป็นหมอดูพลังจิต หมอดูตาทิพย์ ผมฝึกสมาธิมาตั้งแต่สามขวบนะครับ ปัจจุบันวันนี้ผมอายุ ห้าสิบหก ปี มีคนตั้งคำถามว่าทำไมต้องบอกว่าตัวเองฝึกสมาธิมาสามขวบ ผมต้องการให้คุณผู้ชมได้รับรู้ว่าตัวตนของผมเนี่ย ผมฝึกสมาธิ แล้วเป็นสมาธิโพเพทัส คือการหายใจเข้าให้สุดกลั้น ออกให้สุดแล้วกลั้น เป็นการหายใจที่จมูกที่เดียว แล้วเป็นการหายใจตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นระยะเวลา ห้าสิบสาม ปี ปัจจุบันนี้ผมอายุ ห้าสิบหก ปี สิ่งที่ผมพูดคำว่า ห้าสิบหก ปีก็คือผมอายุณปัจจุบัน วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า บางครั้งคนเข้ามาใหม่เขายังไม่รู้หรอกครับว่าผมเป็นใคร ฉะนั้นรายการผมคือผมเป็นหมอดูพลังจิต หมอดูตาทิพย์นะครับ ผมชื่อแกนโพเพทัส แล้วผมก็สอนสมาธิมาตั้งแต่ปี สองพัน ยี่สิบห้า ปี จนถึงวันนี้ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็บอกว่าผมฝึกสมาธิมาตั้งแต่สามขวบ เพราะผมต้องการให้เห็นว่าคุณค่าของลมหายใจนำทางชีวิตของผมมาถึงวันนี้ ผมมีสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว และผมกล้าพูดว่ามีคนหลายๆคนได้เจอผม ได้รู้จัก ได้พบผมในตลาด ในห้างสรรพสินค้า บนท้องถนน ในสถานที่ต่างๆ ไม่มีใครเชื่อว่าผมอายุ ห้าสิบหก ปี แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาคิดว่าผมอายุ เจ็ดสิบ นะครับ มีคนบางคนบอกว่าผมหน้าแก่เหมือนคนอายุ หกสิบ อายุ เจ็ดสิบ มีผู้หญิงท่านหนึ่ง ไม่รู้วันนี้ดูกับผมอยู่หรือเปล่าเนาะ เป็นคนอำเภอพาน บอกว่าผมเหมือนคนอายุ หกสิบ เอ่อ ขอบคุณมากนะครับที่ชมผม เห็นผมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ <laughs> แต่จริงๆแล้วผม ผมเชื่อว่าผมหน้าอ่อนกว่าวัย เพราะว่าผมมีเพื่อนๆที่เรียนหนังสือด้วยกัน ทุกที่ที่ผมไปทั่วโลกนะครับ ผมอยู่ที่มาเลเซีย สิงคโปร์ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ หรือแม้กระทั่งสวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส ที่ที่ผมใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าผมใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนนะครับ ไม่มีใครเชื่อว่าผมอายุ ห้าสิบหก บางคนเจอหน้าผมคิดว่าผมเป็นรุ่นน้องเขาอีก ฉะนั้น อยากจะบอกว่าลมหายใจเนี่ยมันช่วยได้ ลมหายใจไม่ใช่แค่หายใจไปที